วันที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ระยะนี้ก็ ฤดูผลิ ผลัดใบของ ต้นไม้ที่แถวศาลแถววัดเรา ที่เร็ว ที่สุดก็ต้น ต้นสะแบง ผลัดใบเร็วต้นสะแบงที่กุฏิเห็นต้นต้นที่กุฏิผลัดใบเร็ว ปกติก็คือต้นยูงต้นมะค่า ต้นยูงต้นมะค่านะผลิใบละ บางปีที่พวกนี้ผลิใบออกมาแมงที่ชอบ กิน ยอดอ่อนก็กินเสียหมด พวกแมงกินใบ ก็ผลิใหม่ออกใหม่รุ่นสองถึงได้เลี้ยงลำต้น นี่ก็เคยเห็น นี่ก็เคยเห็นก็เคยมันก็เคยเป็นอย่างเก่ามันก็เป็นนั่นนะเพราะสัตว์ กินใบไม้ก็อาศัยจังหวะรอจังหวะ ใบไม้ผลิใหม่ก็กลิ่นหอมชวนชม ชวนหาอยู่หากิน ว่าต้นสะแบงเร็วก็เพราะมัน ร่วงเร็ว เปลี่ยนเร็วแล้วก็ผลิทรงออกดอก มัน ทำหน้าที่ของมันรวดเดียวผลิผลัดใบแล้วก็ออกดอก ดอก หมดไปแล้วอีกหน่อยก็จะเป็นลูก ดอกสีม่วงขาว ลูกสี แดงแสด แดงม่วงแดงอมแสดแดงอมม่วง ดอกของต้นสะแบงตระกูลเดียวกันกับต้นยางต้นชาติ ไม้ตระกูลเดียวกัน ระยะนี้ก็อากาศร้อนเริ่มร้อน อุณหภูมิ ที่อำเภอประทาย ที่ก็ให้ค่ามานี่ก็ต่ำสุดก็ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสสูงสุดก็สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส ตามสูตรนะอยู่กลางคืนก็พอดีพอดี พอดีกลางคืนนั้น พักผ่อนหลับนอนกำลังพอดีคือยี่สิบสี่องศา เป็นอุณหภูมิระดับห้องแอร์ เปิดสบายๆไม่ต้องไปเปิดเย็นฉ่ำอะไรมากเลยสิประมาณ ยี่สิบสี่องศา แต่ กลางวันสูงสุดมาขึ้นไปถึงสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ายังไม่ถึง จุดพีคของความร้อน ความร้อนบ้านเราทุกวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่สี่สิบกว่าแล้วสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดองศาสี่สิบสอง ถือว่าร้อน ในลักษณะของสภาพอากาศ โลกนี้มันแบ่งเป็นหลายโซนเพราะโลกมันทรงกลม มี ของเราเนี่ยอยู่ในเขต อยู่ในเขต เส้นศูนย์สูตร เส้นแบ่งแบ่งโลกเนี่ยมันมีเส้น รุ้งเส้นแบ่งเส้นศูนย์สูตรมันจะตัด ตามแนว ของโลก เส้นศูนย์สูตรนี่เป็นเส้นสมมุติที่ แนวตรงดวงอาทิตย์ ของเราอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาแต่อยู่ในกรอบเป็นโซนของเขาคือเป็นตารางเป็นกรอบ เรียกว่าเส้น equator เส้นศูนย์สูตรตามหลักสมมุติของสากล มันถึงร้อน แต่ก็อยู่ใกล้ดูจากดวงอาทิตย์เอียงนิดๆไม่เคยตรง ดวงอาทิตย์ไม่เคยตรง มันจะขึ้นเอียงไป ฝากหนึ่งเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรถ้าเราไปอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรจริงดวงอาทิตย์ผ่านหัวเราจะจะตรง ยิ่งหน้าหนาวยังจะเอียงไปมากนั่นนะคือความเอียงของโลก นี่หลักของเขาพิสูจน์มาเมื่อก่อน <coughs> เทคโนโลยียังไม่มากเมื่อก่อน การพิสูจน์ว่าโลกกลมนี่ก็ยังเถียงกันเอาเป็นเอาตาย เพราะ เชื่อว่าโลกนี้เป็นโลกแบน เดินเรือก็ระวังนะเดี๋ยวไปสุดโลกแล้วก็ตก เขาบอกกันพวกชาวเรือ แต่พวกนักเดินเรือพวกนักสำรวจ เข้าไปแล้วเอามันไม่ได้สุดหาความสิ้นสุดยุติไม่ได้มีแต่ไปเจอภัยธรรมชาติแค่นั้นแหละในท้องทะเลมหาสมุทร ถือว่าสำรวจไม่ได้หมดมหาสมุทรของโลกของเราเนี่ย สำรวจไม่ได้หมดหรอกเพราะมันเป็นสถานที่ที่ โดดเดี่ยวเปลี่ยวเปล่าจากฝั่งแล้วก็น่ากลัว คลื่นลมแรงทั้งภัยธรรมชาติอะไรต่างไม่อะไรอยู่ภายใต้มหาสมุทรนั้นลึกลับ จนนักสำรวจไปไม่ถึง สมัยนู้นสมัยเดินเรือด้วยเรือใบโคลัมบัสเดินเรือไปเจอเจอสิ่งนั้นสิ่งนั้นเขาก็หมายไว้หมายไว้ ไปเจอแผ่นดิน เขาก็ไปเจอครั้งแรกคนแรก ไม่ใช่คนแรกที่ไปเจอแผ่นดินแผ่นดินนั้นย่อมมีคนอยู่อยู่แล้ว แต่เป็นชาวป่าชาวเขาพวกนั้นก็เป็นพวกไม่มีความหมายสำหรับประวัติศาสตร์ เพราะไม่มี ดีกรีอะไรไม่มีคือไม่ให้ ไม่ให้ค่า ให้ค่าสำหรับผู้ไปเจอเจอก็คือนักเดินเรืออย่างเช่นโคลัมบัสอย่างที่ว่า วิชาประวัติศาสตร์สั่งสอนอบรมมาสอนมา <coughs> ถ้าไม่รู้ว่าโลกนี้มันทรงกลม พอไปเจอไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินตามเข็มทิศเดินตาม เข็มทิศก็ไปตามเข็มทิศแต่การ ตกแต่งให้เรือไปตามเข็มทิศเป็นเรื่องยากเพราะเป็นเรือใบ ต้องชำนาญในการชักใบไม่เช่นนั้นมันจะเขวมันจะหนีออกจากทาง นั่นการสำรวจโลกรุ่นแรกๆเป็นเรื่องลำบาก แต่ก็ ให้ แนวคิดสำหรับ นักประวัติศาสตร์นักผจญภัยรุ่นหลังๆเป็นข้อมูลที่ออกจากประสบการณ์จริง ลักษณะคุณอุปการต่อผู้มีอุปการะเบื้อง แรก ไม่เช่นนั้นก็จะเถียงกัน ในโลกเป็นอย่างนั้นโลกเป็นอย่างนี้แต่ที่จริงนั้นโลกมันเป็นตามคติที่ เขาตกแต่งมาเห็นนั่นแหละเพราะยิ่งออกไปไกล ยิ่งออกไปไกลจากโลกออกไปด้วยยานพาหนะออกไปออกไปมองกลับมายังโลกนี้จะเห็นโลกนี้มันเหมือน ดวงดาวทั่วๆไป เป็นดังดวงดาวสีคราม งาม ยิ่งกว่าการจะไปจินตนาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นลักษณะของดวงดาวก็คือดาวโลก ดาวโลกดาว ศุกร์ดาวเสาร์ ดาวโลกนี่ก็ยังมีบริวารก็คือ ดาวพระจันทร์ ดวงจันทร์นี่เป็นบริวารของโลก โคจรหมุนรอบโลก ในขณะเดียวกันมันก็หมุน รอบตัวเอง แล้วก็พากันหมุนรอบดวงอาทิตย์ลักษณะการหมุนของดวงจันทร์ทั้งหมุนสามอย่าง โลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ แต่ดวงจันทร์นี่มาหมุนรอบตัวเองแล้วมาหมุนรอบโลกแล้วมาหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกเป็นบริวารของกันและกันสืบทอดกันไปเหมือนว่า สายแหลก เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนไปนู่น เมื่อพูดถึงสภาพอากาศพูดถึงความ หลงความรู้ของคน เมื่อก่อนนี่ก็หลงว่าโลกนี้เป็นโลก มาทุ่มเถียงกันว่าโลกนี้ไม่ ทรงรูปทรงสันฐานของโลก ไม่รู้ซะเลยก็คิดว่าเป็นโลกเป็นแบนเหมือนตาเรามองเห็น แต่ตาเรามองเห็นมันสุดลูกหูลูกตามันสุดสายตา แต่สิ่งที่เลยกว่าที่เรามองเห็นมันก็มีอยู่แต่มันโค้งสุดเหวี่ยงของมัน เราไปยืนดู ฝั่งทะเลมหาสมุทรที่ไม่มีเกาะมีดอนอะไร มองดูก็สุดลูกหูลูกตาก็สุด คุ้งน้ำ เขาพิสูจน์ว่าโลกกลมอย่างหนึ่งก็คือเรือเดิน เรือวิ่งเข้าหาฝั่ง เรือวิ่งเข้าหาฝั่ง เมื่อก่อนเป็นเรือสำเภา จะเป็นเรือใบ มีเสากระโดง เพื่อชักใบ นั่นแหละเวลาเรือวิ่งเข้าหาฝั่งจะมองเห็นจะแลเห็นเสากระโดงก่อนนะ ทำไมต้องเห็นเสากระโดงก่อนเพราะเสากระโดงมันสูง พอพ้น เหลี่ยมโลกมาก็โลกมันทรงกลม วิ่งมาธรรมดาธรรมดาแหละแต่ผู้อยู่ฝั่งยังมองไม่เห็นเพราะโดนบดบังจากความโค้งของวัตถุก็คือโลก พอใกล้เข้ามาก็มองเห็นเสากระโดง โผล่น้ำขึ้นมา <coughs> นิบนิบจากนั้นก็สูงขึ้นสูงขึ้นพอ ใกล้เข้ามาจริงๆก็ปรากฏเต็มลำก็รู้ว่าเป็นเรือละ นี่ก็พิสูจน์ในหลักวิทยาศาสตร์สตพลงได้ว่าโลกกลม เรื่องของโลกข้างนอก แต่โลกภายในก็ยังมีอีกก็คือ สังขตธรรมความปรุงจิตปรุงใจความปรุงแต่งที่อยู่ประจำโลกก็สัตว์โลก สัตว์โลกมีหลายประเภท ประเภทหนึ่งก็คือสัตว์มนุษย์อย่างพวกเราพวกเราเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งแต่เป็นสัตว์มนุษย์ อยู่บนบก อยู่ในน้ำก็ได้แต่ไม่ใช่ที่อยู่ที่ถาวรที่อยู่ถาวรของมนุษย์ที่คนอย่างเราก็คืออยู่บนบก อยู่บนบ้านบนเรือน แล้วแต่จะ รังสรรค์ ชนิดใดมาเป็น เครื่องอาศัยของเจ้าของก็คือที่อยู่อาศัย นั่นแหละพอ เป็นสถานที่อยู่ปกสถานที่อยู่เพื่อ หนีห่างจาก ความ ไม่สบายอย่างเช่น อุตุอันเกิดจากฤดูหนาวบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างมันเกินถ้ามันพอดีก็ไม่จำเป็น อย่างที่ว่า กลา <coughs> งคืนพอดีพอดีอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรนักหนา ไม่จำเป็นต้องไปปรับเครื่องปรับอากาศเพราะมันพอดีอยู่แล้ว แต่ด้วยความจำเป็นก็ต้องที่ว่า ระบบถ่ายเท ทั้งว่าได้จำเป็นได้เปิด ปิดระบบทำความ เย็นหรือว่าทำปรับอากาศ นี่แหละของความเย็นเป็นปกติละแต่เครื่องปรับอากาศปรับไม่ให้ร้อนมากเย็นมาก ต่างจากกันเกินไปมันจะรับไม่ทันปรับไม่ทัน <coughs> ในลักษณะของข้างนอกข้างในก็ที่นี่ นั่นที่ว่านั่นแหละ โลกภายนอกก็เรียกว่าโลกกลมโลกภายในก็คือกลมเหมือนกันเป็นวัฏฏะ กลมสืบต่อกันไป ไปเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนก็มีแต่ผลักไส สนับสนุนส่งเสริมกันไปเรื่อย มันเหมือนแรงเบี่ยงที่ส่งเสริมให้กลิ้งไปเคลื่อนไป นะไม่มีข้อสิ้นสุดยุติ ผ่านมาเป็นแสนเป็นล้านปีก็ ก็ผ่านมาแล้วแล้วจะไปข้างหน้าอีกเป็นแสนเป็นล้านปีก็จะเอาอะไรไป ต้องคิดให้ดี เวลามันมา เราก็ไม่รู้เวลามันไปเราก็ไม่รู้แต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้เราทั้งหมดดูปัจจุบันให้ชัดเจน ดูปัจจุบันให้ชัด ดูปัจจุบันให้ยอมรับว่าปัจจุบันเป็นอย่างนี้ล่ะ อดีตมันก็คือออกไปจากนี้อนาคตก็ออกไปจากนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมอมเมา เป็นเครื่องมอมเมาทำให้สัตว์โลกลุ่มหลงงมงาย แต่หลักธรรมะท่านก็สอน หลัก ความเป็นจริงของสัตว์สังขารไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าไม่มีใครจะอยู่ยั้งยืนยง มีแต่ลักษณะของความ ปลงความวางต้องรู้จักปลงวางสลัดให้หลุด เพราะฉะนั้นมันจะมา ปั่นตกแต่งให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเราเป็นได้ด้วยอย่างนั้นเพราะบารมีที่สร้างมามันไม่ใช่ ที่เราเห็น องค์ประกอบของการสร้างบารมีใช้กำลังภายในช้างอิทธิฤทธิ์ใช้ทุกๆอาการ เต็มภาคภูมิของว่าศาสดาพระองค์ท่านเอามาใช้ยกเรื่องเหล่านี้มาเป็นคติสอนจิตสอนใจ ใครไม่เคยก็ให้คิดคิดหาทาง หาความรู้ให้ ประดับประดาที่จะจะของจะของจะไม่ได้โง่งมงายลุ่มหลงตามคติของมา ชี้นำ นั่นแหละมีการชี้นำการแนะนำการ อบรมให้เป็นไปตามนั้น นะทุกคนจะผ่านเรื่องยั่วยุ จะต้องมีบ้างนะไม่มากก็น้อย แต่เราผ่านมาได้อย่างไรนั่นนะลักษณะปัญหาของแต่ละคนแต่ละคน ไปเจอปัญหาแล้วก็ใช้วิชาของเจ้าของจัดการกับปัญหาอย่างไร ในโลกนี้เป็นโลกทรงทรงกลมก็ต้องเวลาแก้ปัญหาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง <coughs> มันไม่ได้ทั้งหมดเพราะมันวกกลับมาต่อเงื่อนเดิม แรงขับของเขาขับเคลื่อนมาจนกระทั่งเป็นที่สุดแห่งชีวิตก็คือ ความตายมาพราก มาพรากแล้วก็ กลายเป็น เรื่องราวของจุดเริ่มต้นของภพใหม่ มันวนอยู่นี่แหละไม่มีข้อยุติไม่มีทางสิ้นสุดยุติว่าจะยุติด้วยเหตุผลกลใด โลกมันหมุนโลกมันกลมโลกมันขับเคลื่อนโลกมันเหวี่ยงเหวี่ยงให้จิตใจของเรามาเป็นธาตุ เป็นองค์ประกอบของ จิตของใจประเภทนั้น ยิ่งเอา จิตใจที่ยังมีบารมีเตี่ยมเปี่ยมสมบูรณ์อยู่ ไปพัวพันกับลัทธิใดลัทธินั้นก็ต้องมีความเป็นเลิศขึ้น ความเป็นสิริมงคลติดมาที่จิตที่ใจจิตใจเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญกุศลสำหรับสถานที่ที่ไป ฉะนั้นไปที่ไหนมาที่ไหนถึงว่าอย่า คิดว่าไม่มีใครรู้ใครเห็นอย่างน้อยๆก็เจ้าของเนี่ยรู้ได้เห็น ตามสภาพของความเป็นจริงความจริงอย่างไรความปรากฏก็ต้องอย่างนั้น นั่นแหละมันไม่มีอะไรที่จะมาขัดแย้งหักล้างความเป็นจริงเรียกว่าจริงอย่างใดที่สัตว์โลกไม่ชอบขนาดนั้นมันก็จริงอย่างนั้นเรียกว่าอนิจจลักษณะ โลกนี้เป็น เต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีใครชอบไม่มีใครชอบแต่โลกนี้ก็แสดงตัวตามความเป็นจริงของเขา มนุษย์โลกก็ยังมีเหตุผลอยู่ก็ต้องยอมรับยอมรับส่วนได้ประมาณหนึ่ง แต่ความเป็นจริงและกับความยอมรับนั้นมันกว่าจะถึงความจริง แต่ก่อนหน้านั้นมันดื้อด้านมันดื้อดึงขัดขืนอยู่นั่นแหละไม่ยอมรับไม่เป็นความจริงไม่จริงตามที่เจ้าของร่ำเรียนมาเจ้าของศึกษามา ความจริงอีกระดับหนึ่งก็ความจริงจากประเภทที่ปัญญาญาณความอย่างทราบ ความอย่างทราบเรื่องราวทั้งหลายพอที่จะเป็นประโยชน์เป็นโทษแก่แผ่นดินนั้นท่านอยากใช้ ความเป็นเอาประโยชน์เป็นที่ตั้งถึงได้ นั่นแหละเรียกว่าเป็นกระบวนการวิธีการ ที่จะทนุถนอมไม่ใช่ของเราก็จริงแต่ทนุถนอมเพื่อใช้ระยะยาว นั่นได้เห็นว่า จิตใจนั่นแหละเป็นตัวการ เป็นตัวการที่เสี่ยมสอนยากว่ายากสอนยากคือสอนจิตสอนใจ โดยเฉพาะให้คนอื่นมาสอนคนอื่นก็ออกจาก เรื่องราวเหล่านี้มาแล้วก็ ผ่านไป นั่นแหละถ้าไม่มีความมุ่งมั่นยึดมั่นจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไว้นะ ต้องมีความตรวจตราเดี๋ยวแลดู ความเป็นจริง ไม่มีใครชอบในจะลักษณะแต่มันก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่าแปรเปลี่ยนอยู่เป็นนิจ ทุกขลักษณะลักษณะหนึ่งของความเป็นจริงก็คือความทุกข์ทุกข์ทรมาน ทุกส่วนทุกข์ทรมานขึ้นมาถ้าตราบใดยังไม่มีโรคก็ไม่เป็นไรถ้ามีโรค เล่นงานกับเรื่องของมันยิ่งหนักเข้าไปอีก เห็นว่านักลักษณะ ลักษณะอาการของมันก็คือจะทุกข์ก็ทุกข์ตามสภาพของเขาจะสุขจะทุกข์กิน ร้อนมาแข็งก็เป็นเรื่องของเขาจะโสมนัสโทมนัสขึ้นมาอีก หลักการของจิตภายในของจิตอะไรว่ามีโสมนัสมีโทมนัสเพิ่มภาระของเวทนาทางจิตเข้าไปอีก ก็ยัง ควบคุมไม่ได้มันตกอยู่ภายใต้อำนาจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ธรรมชาติมันผลักดันขับเคลื่อนเป็นอย่างนั้นเรียกว่าพระธรรมที่พระองค์ท่านตรัสตรัสตามความเป็นจริงไม่ได้ ยกเมฆอุปโลกสิ่งที่ไม่เคยรู้เคยเห็นมาสอน มาตรัสพระองค์ท่านเอาสิ่งที่ปรากฏในพระทัยว่าความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น สัตว์มนุษย์อย่างพวกเราเรียกว่าปฏิญาณตนว่าเป็นสาวกสาวิกาผู้สดับตรับฟังเอามาเป็นเนติแบบฉบับเอามาเป็นเยี่ยงยินเป็นอย่างเอามาเต็ม ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนาพยายามงดเว้นจากการกระทำที่ไม่ดีเพราะ ความดีนั้นมีปรากฏให้รู้ให้เห็น ความวุ่นวายความดีนั้นมาจากเจ้าลัทธิมาจากลัทธิต่างหาก ลัทธิที่ว่า อยากจะ คุม ในจุด ต่างๆที่ ติดกระแสเข้าไปนี้อยากจะเข้าไปช่วยอยากเข้าไปช่วย ความเป็นมิตรไมตรีก็อยากเข้าไปช่วยความเป็นอคติธรรมดาปิดแล้วก็ปิดกั้นอยู่ก็ไม่อยากเข้าไปใกล้ไม่อยากเข้าไปช่วยไม่อยากเข้าไป สนทนาปราศัยเพราะกลัว กลัวธรรมชาติที่ผู้ผู้บกพร่องจะ มีแต่สิ่งต้องการมีแต่ร้องขอต่อรองอยู่นั่นน่ะ นั่นลักษณะของพระธรรมไม่ได้ไปต่อรองกับใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่โลกทั้งหลายทั้งมี ตัวแทนของมนุษย์โลกก็คือผู้ที่เดินหน้าลุดหน้าออกมา บากบั่นทุ่มเทวัดเจ้าของพาบริษัทบริวารไปในทางที่ถูกที่แท้มันผิดมานานแสนนานก็ต้องได้กลับ ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็ต้องได้กลับไม่กลับก็ไม่ได้เพราะสิ่งที่ คติความเป็นอยู่เป็นไปของเจ้าของนี่เจ้าของไม่ได้อิสระไม่ได้เป็นไทยไม่ได้เป็นเจ้าของสอนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เรามา ร้องขอก็เพื่อที่จะประโยชน์เพราะ พัฒนาแล้วก็เกื้อกูลประโยชน์ตามประโยชน์ตามหลักการตามต้นทุนเท่าที่มี มันถึงว่ามีเวลาความจำกัดโดยสิ่งเหล่านี้แหละถึงว่า ไม่ได้มีอะไรหนักหนานอกจากว่าความ จริงใจที่จะกระทำพระองค์ท่านมีความเมตตาจริงใจสุดจิตสุดใจที่จะกระทำความดีให้แก่สัตว์โลก เอาความดีงามเอาความสุขความเจริญพระองค์ท่านบัญญัติแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ตัดรอนความรู้สึกของ ปุถุชนคนหยาบคนหยาบตอนรู้สึกเต้าสึก อย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละลักษณะบอกตามความเป็นจริงบอกความเป็นจริงบอกกลองกลองทำบอกทางไปทางมาบอกหมดบอกละเอียดบอกหมดเพียงแต่ว่าผู้รับตามสดับตามปรารถนาดีต่อ พระองค์ท่านจริงๆนะจะทำได้แค่ไหน นั่นแหละไม่ได้ปิดกั้นพระองค์ท่านใช้วิจารณญาณพิสูจน์ทราบได้ว่าบุคคลคือคนสามารถทำได้ จะอิฟริตมา แบบไหนก็ตามแต่คนนั้นรู้สึกสามารถบริหารจัดการได้พอเหมาะพอดี สิ่งที่ สิ่งที่พวกเราต้องพึงสำเนียกก็คือโลกนี้เป็นอย่างนั้น โลกนี้เป็นอย่างนั้นเรียกว่าไตรลักษณ์โลกนี้เป็นอยู่อย่างนั้นไม่ได้ขึ้นตรงต่อใคร ไม่ได้สนใจใครจะมาจากภพภูมิไหนก็ตามมาต้องเรียนมาเสวยชาติ เพราะจะต้องรีบเร่งขวนขวายตักตวงเอาประโยชน์เขาเขาเขาห่อเจ้าของ ต้นทุนก็มีมามากแล้วเหลือแต่ ปลายทุนกลางทุนปลายทุน ทุนก็คือโอกาสที่จะสั่งสมคุณงามความดีได้รับโภคยสมบัติหรืออริยสมบัติภายในจิตในใจเจ้าของอันนั้นเป็นสิ่ง ซื้อหาแลกเปลี่ยนไม่ได้เพราะไม่มีห้างร้านไหนจะเป็นไปขายสมาธิธรรมปัญญาธรรมวิมุตติธรรมขายเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เพราะเป็นวิสัยของปกติขายอย่างไรก็เป็นปกติก็ทำได้ จากการฝึกฝนอบรมพอต้านทานได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ไปแก้ไขโลกนะโลกนี้หากเป็นอยู่อย่างนั้น ไม่ได้เป็นอื่นนั่นนะลักษณะของความเป็นจริงต้องพิจารณาโดยสัตว์สังขารที่เกิดขึ้นกับเราช่วยกันไปหา พ้นต้องไปแบบเดิมๆนั่นลักษณะของเวทนาเวทนาที่ว่ามันเคยหาเหยื่อที่ไหนก็ไปดังเดิม นั้นเอาธรรมะมาสกัดกั้นมาเตือนว่ามันเป็นไตรลักษณ์มันเป็นลักษณะของมันอย่างนั้นเอาความเป็นจริงของความตัดรอนมาบวกลบคูณหารกัน ความตัดรอนก็คือตัดรอนแค่นั้นมันไม่มีอะไรยิ่งกว่านั้นแต่มันชินมันเคยเรารู้ตัวว่าเหนือกว่ามันทุก ทุกครั้งทุกคราวที่เผชิญหน้ากันก็แพ้ทุกวัน คราวนี้จะไม่แพ้คราวนี้จะเอาปัญญาเข้าไปครอบงำมาของเขา นั่นลักษณะนั้นในการช่วยทางผู้ที่ ลำบาก ลักษณะของความพอเหมาะพอสมพอพอดีก็เป็นพระอินทร์เป็นผู้นำพาสูงสูงส่งไปส่งถึงไหนถึง โลกสวรรค์ โลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกเดรัจฉานมันก็มีเปรียบเทียบมาเห็นว่าโลกนี้เป็นหลายส่วน แม้แต่โลกมนุษย์ชั้นเดียวที่เดียวนี่ก็ยังไปไม่ทั่วถึง นี่แหละความอลังการของโอโถงสถานที่ <coughs> เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้